ตัวละครที่เคยอร่อยกำลังจะกลายเป็นตัวที่ไม่อร่อย เพราะจะมีประโยชน์มากๆในคอนเทนต์เดือนพฤศจิกายนครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ ใน Seven Knights Rebirth Serve Global เนี่ย จะมีคอนเทนต์ใหม่อย่างกลุ่มนักเดินทางจุติเข้ามานะครับ เป็นการให้เราตีบอส สี่ ตัว เพื่อไปสู้กับบอสใหญ่อีกหนึ่งตัวนั่นเองครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้แหละจะทำให้ตัวละครหลาย ๆ ตัวที่เราไม่ได้ใช้หรือเคยใช้แล้ว มีตัวอื่นมาทดแทนไปแล้วเนี่ยกลับมาได้ใช้นั่นเองนะครับ โดยที่คลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงเรื่องของตัวละครที่เราควรจะเก็บแล้วก็เตรียมตัวไว้ก่อนที่จะเข้าเดือนพฤศจิกายนก่อนละกันนะครับ ส่วน detail ของโหมดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตีบอส เรื่องของรางวัลต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บไว้อธิบายในคลิปถัดๆไปละกันนะครับ จะได้แยกหัวข้ออย่างชัดเจน คลิปนี้เราขอมาพูดถึงเรื่องของตัวละครที่เราควรเตรียมไว้นั่นเองนะครับ อ่ะ คือตัวบอสในคอนเทนต์นี้เนี่ยมันมี สี่ ตัวนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ด้านล่างของแต่ละตัวเห็นไหมฮะ อ่า ตรงนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์บอกเลยนะผมว่าเฮ้ยตัวนี้ต้องใช้เวทตีนะ แล้วก็ต้องเป็นเวทเป้าเดียว อ่า ตัวนี้ต้องเป็นกายภาพตี ต้องเป็นกายภาพเป้าเดียว ตัวนี้ต้องเป็นเวทสามเป้า ตัวนี้ต้องเป็นกายภาพสามเป้าแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกให้เราเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันทีละตัวเลยดีกว่านะครับผมว่าเฮ้ย ตัวไหนบ้างที่มันจะได้ใช้ คือคอนเทนต์เนี้ยมันเป็นคอนเทนต์ที่คนในกิลด์เนี่ยจะต้องช่วยกันแบ่งหน้าที่กันไปตีบอสแต่ละตัว แล้วแต่กิลด์ว่าจะแบ่งยังไง อาจจะแบ่งกันตัวละเจ็ดคน เจ็ดคน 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 อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางตัวอาจจะมี แปด อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวบอสเนี่ยครับ เราจะไม่ได้ใช้แค่ทีมเดียว เหมือนกับการลง raid บอสหรือสงครามชิงปราสาท เพราะว่าเราจะต้องจัดทีมเข้าไปตีถึง สอง ทีมด้วยกัน อ่า คือเป็นการตีบอสแบบ สอง ทีมเนี่ย กลายเป็นว่า โอ้โห มันใช้ตัวละคร สิบ ตัวครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวแรกเนี่ย อย่างแทโอเนี่ยเขาจะต้องใช้อะไรตีบ้างนะครับ ตัวบอสเงาแทโอเนี่ยจะมี buff ลดทอนกายภาพและลดทอนการโจมตี สองถึงห้า เป้า นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ตัว damage เดี่ยวที่เป็นเวทนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะเราก็จะมีตัวละครเทพๆอย่างปาสคาวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือเดซี่ แต่เดซี่เนี่ยมันเป็น skill เดี่ยวแค่ skill เดียว เพราะฉะนั้นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือเจ้าจิ้งจอกยูริเนี่ยแหละนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้เลือกมาใช้เพราะใช้ปาสคาวกันหมดแล้วนะครับยูริเนี่ยก็เลยจะเอามาเล่นในคอนเทนต์นี้ได้เพราะว่าเป็น skill เดี่ยวทั้งคู่เลยนะครับอ่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะต้องมีตัวลบ buff นะครับ มีตัวเวทเบาบาง นะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับจะสังเกตว่าเฮ้ยมีแต่ตัวที่แปะ debuff ทั้งนั้นเลยนะครับผมอ่าเพราะว่าตัวของแทโอเนี่ยมันจะมี skill ที่เร่ง turn ของฝั่งเราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้น buff ไปเนี่ยโดนแทโอเร่ง turn หายหมดเขาก็เลยจะแนะนำอัศวินที่เป็นสาย debuff มากกว่านะครับอ่าแล้วก็เมื่อตายเนี่ยจะคืนชีพมีอมตะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีตัวขจัด buff แบบพวกโจ๊กเกอร์พวกบิสกิตหรือแวนเนซ่า ซี สอง อะไรแบบเนี้ยไว้ด้วยนั่นเองนะครับมาลองแอบส่องทีมคนไทยนะครับที่เขาได้ลองลงในเซิร์ฟเกาหลีแล้วนี่เลยนะครับเห็นไหมฮะว่าทีมแรกเนี่ยเขาก็จะใช้ยูริเข้ามาด้วยอ่านะฮะแล้วก็เนี่ยฮะมันก็จะมีแบบพวกตัวละครอย่างออลลี่ที่ได้ใช้ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นการ buff สายเวทแถวหน้าใช่ไหมอ่าแล้วก็จะมีแบบเอสปาด้าก็ได้ใช้เล่นเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ทีมสองเนี่ยเห็นไหมฮะก็มีเดซี่นะครับมีปาสคาลมีมิโฮอะไรต่างๆที่เป็นตัวละครที่คอยแปะ debuff ต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะนั้นตัวละครที่กำลังจะไม่อร่อยแล้วเนี่ยก็จะได้แก่ตัวของยูรินั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ออลลี่เนี่ยก็อาจจะได้ใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาต่อกันที่บอสเงาของพี่คลายกันบ้างนะครับผมนะสำหรับบอสเงาตัวนี้เนี่ยเขาจะมี debuff ลดทอนเวทนะครับแล้วก็ลดทอน สองถึงห้า เป้านะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องใช้กายภาพเป้าเดี่ยวเข้าไปตีและเราเนี่ยก็จะต้องเน้นตัวละครที่เป็นตัว buff ทีมมากกว่าตัว debuff ตัวบอสนะครับเพราะว่าตัวของคลายเนี่ยมันจะมี skill ที่ขจัด debuff ทั้งหมดที่ตัวเองติดแล้วไปเพิ่มพลังโจมตีนั่นหมายความว่าถ้าเราไปแปะ debuff ใส่บอสเนี่ยบอสก็จะยิ่งทำ damage ได้แรงนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครที่ไม่อร่อยเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับอ่ะนี่เลยนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะเริ่มใช้จูพี่เข้ามานะครับอ่าจูพี่เนี่ยก็จะได้ใช้ด้วยนะครับหรือแม้แต่ซีกนะครับที่หลายๆคนเอาไปจับทำยำรวมมิตรแล้วเนี่ยก็ได้ใช้ด้วยในคอนเทนต์นี้เนาะเพราะซีกก็ skill เป้าเดี่ยวทั้งคู่เลยก็เป็น damage เสริมๆเข้ามาได้นั่นเองส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ได้ใช้อยู่แล้วในปกตินั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเก็บจูพี่เก็บซีกเอาไว้ด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นบอสเงายอนฮีนั่นเองครับสำหรับบอสเงายอนฮีเนี่ยก็จะกันนะครับในส่วนของกายภาพนะฮะแล้วก็กันในส่วนของ damage หนึ่งถึงสอง เป้าแล้วก็ สี่ถึงห้า เป้านั่นหมายความว่าคุณก็จะต้องใช้ตัวละครที่ทำ damage แบบสามเป้าแล้วก็เป็นเวทด้วยนั่นเองและตัวของบอสเงายอนฮีเนี่ยก็ยังมีการแจกหลับไหลให้แก่สามคนในแถวหลังด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะเพราะนั้นตัวที่ไม่อร่อยแล้วนะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับก็จะมีพวกซาร่านะครับมีพวกเซราที่บางคนแบบข้ามไปปั้นลูลี่แล้วข้ามไปปั้นมิโฮแล้วนะครับก็ต้องเก็บพวกนี้ไว้ใช้ด้วยนะครับมาดูตัวอย่างทีมที่เขาใช้ลงกันนะครับตัวอย่างทีมที่เขาใช้ลงเนี่ยทีมหนึ่งนะฮะก็จะสังเกตว่า เฮ้ยมีตัวของซาร่าเข้ามาเพื่อกันหลับนั่นเองนะครับแล้วก็มีเซราที่เป็นตัว damage มายืนคู่กับยอนฮีด้านหลังแบบนี้นั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็ตัวของทีมสองนะครับก็จะมีพวกมิโฮะอ่ามีพวกลูลี่นะครับผมแล้วก็จะมีพวกโคลอี้เนี่ยไว้คอยขจัด buff ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับก็สำหรับตัวของบอสยอนฮีนะครับก็แนะนำให้เก็บตัวของซาร่าแล้วก็เซราไว้ด้วยนั่นเองที่เหลือทุกคนก็น่าจะพอมีแล้วก็ใช้กันอยู่ในปัจจุบันครับต่อมาคือบอสเงาคาม่าครับสำหรับบอสเงาคาม่าเนี่ยก็จะมี buff ลดทอนเวทนะครับแล้วก็โดน damage หนึ่งถึงสอง เป้ากับ สี่ถึงห้า เป้าเบาลงเพราะนั้นตัวละครที่ต้องใช้เนี่ยก็คือตัวกายภาพนะครับที่โจมตีสามเป้าเป็นหลักนั่นเองนะครับผมอ่าและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนบ้างที่เราไม่ควรจะกินตัวที่ไม่ควรจะเอาไปแซบเอาไปรวมเนี่ยก็คือเจ้าพีดำนั่นเองนะเพราะว่าพีดำเนี่ยก็จะได้ใช้ด้วยจะสังเกตจากทีมของคนไทยคนนี้นะครับผมว่าตัว damage แถวหลังทั้งสองทีมนะครับก็จะเป็นตัว damage สามเป้าทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเฟิงเยี่ยนทากะนะครับราเชลพีดำนั่นเองนะครับผมอ่าสี่ตัวนี้ก็จะเป็น damage dealer หลักๆนะครับในบ้านของคาม่านั่นเองนะครับถามว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยเราจะต้องแบบเก็บทุกตัวของบอสตัวนี้ไหมนะครับคำตอบก็คือจริงๆไม่จำเป็นนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าในกิลด์เนี่ยมอบหมายให้คุณตีบอสตัวไหนนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าบอสตัวนี้มาแล้วผมได้รับหน้าที่จากในกิลด์ให้ตีคาม่าผมก็ควรจะเก็บพวกปีดำเอาไว้ผมก็ควรจะปั้นราเชลขึ้นมาให้ ซี หก เพื่อให้ skill สามเป้าเอาไว้หรือถ้าเกิดว่าผมได้รับมอบหมายให้ตียอนฮีผมก็ควรจะมีซาร่าผมก็ควรจะมีเซราด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการคุยกันภายในกิลด์นะครับผมว่าเฮ้ยเราจะแบ่งหน้าที่กันยังไงใครจะถนัดตัวไหนนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็เป็นการร่วมมือกันของคนในกิลด์แต่แน่นอนครับว่ามันไม่ได้มีแค่บอสสี่ตัวนี้ทุกคนอ่ะมันจะมีบอสตัวสุดท้ายนะครับมันจะเกิดก็ต่อเมื่อเราสู้กับบอสสี่ตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งบอสตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของเทพแห่งการทำลายล้างนะหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเจ้าบอสตัวนี้ก็คือไอ้บอสตัวที่มันออกมาในเนื้อเรื่องนั่นแหละนะฮะอ่ะซึ่งกลยุทธ์ของเขาเนี่ยก็คืออ่าจะมีลดทอนโจมตี สองถึงห้า เป้านะครับนั่นก็คือต้องใช้โจมตีเป้าเดี่ยวหลักๆอย่างปาสคาลเซอินอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวบอสตัวเนี้ยครับมันจะมี skill ที่แบบทำให้เลือดของเราลดลงไปเลยอารมณ์เหมือนพวกโนโฮอารมณ์เหมือนพวกหลวงลีอ่ะเออที่แบบปรับเปลี่ยน เอช พี ของเราลดเลยอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมเอาไว้เนี่ยก็คือโล่ป้องกันแล้วก็การฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตัวละครที่เขา require กันนะครับก็จะมีอสุราด้วยนะครับแล้วก็มีลุกนะครับที่สามารถที่จะกางโล่ให้กับทั้งทีมได้นะครับแล้วก็อีวานนี่ทุกคนน่าจะปั้นอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเริ่มมองมองตัวละครพวกนี้ไว้ด้วยรวมถึงอลิสด้วยที่หลายๆคนอาจจะเอาไป กินแล้วหรือเอาไปผสมแล้วนะครับก็เริ่มเก็บไว้ด้วยเพราะอลิสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ช่วยเรื่องของการ heal ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมอ่ะ damage dealer ก็ประมาณนี้นะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเป็นการบอกให้เตรียมตัวก่อนละกันว่าเฮ้ยมันมีตัวละครหลายๆตัวที่ไม่ได้ใช้แล้วก็กำลังจะได้ใช้ในคอนเทนต์ใหม่นั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้ผมทำคลิปอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการตีนะครับกลุ่มนักเดินทางจุตินะครับทั้งสี่บอสหรือวิธีการเล่นของรางวัลที่ได้คืออะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆ research ข้อมูลของสี่บอสตัวนี้แล้วก็เอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นการเตือนให้เพื่อนๆเริ่มเก็บตัวละครต่างๆเอาไว้นั่นเองครับถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปของเกม Seven Knights Rebirth ต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ